บทสวดมนต์ก่อนนอน หนุนนำชีวิต เทวดาคุ้มครอง ชีวิตมีแต่ความสุขความเจริญ Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo. Dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Saṅghaṃ namāmi. Buddhapūjā mahātejavanto. ข้าพเจ้าขอบูชาพระพุทธ ขอให้ข้าพเจ้ามีเดชเดชะ Dhammapūjā mahāpaññavanto. ข้าพเจ้าขอบูชาพระธรรม ขอให้ข้าพเจ้ามีปัญญาอันยิ่งใหญ่ Saṅghapūjā mahābhogavaho. ข้าพเจ้าขอบูชาพระสงฆ์ ขอให้ข้าพเจ้าอุดมด้วยอริยทรัพย์สมบัติ Tilokanatthaṃ ratanattayaṃ abhipūjayāmi. ข้าพเจ้าขอบูชาพระรัตนตรัย ซึ่งเป็นที่พึ่งของโลกทั้งสาม Vandāmi cetiyaṃ sabbaṃ sabbaṭṭhāne supatiṭṭhitaṃ sārīrikadhātu. ข้าพเจ้าขอบูชากราบไหว้พระสถูป ซึ่งประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุตามที่ต่างๆ Mahābodhiṃ jinayo ca buddharūpaṃ sakalaṃ sadā. ข้าพเจ้าขอกราบไหว้พระพุทธรูปทุกพระองค์ และต้นพระศรีมหาโพธิ์ ซึ่งสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสรู้ Sabbe sattā สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น Averā hontu จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรซึ่งกันและกันเลย Abyāpajjhā hontu จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย Anīghā hontu จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย Sukhī attānaṃ pariharantu จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเถิด ท่านทั้งหลายที่ท่านได้ทุกข์ ขอให้ท่านได้สุข ท่านทั้งหลายที่ท่านได้สุข ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เกิดเป็นชลาพุชะ ที่เกิดเป็นอัณฑชะ ที่เกิดเป็นสังเสทชะ ที่เกิดเป็นโอปปาติกะ จงมารับกุศลผลบุญให้ถ้วนทั่วทุกตัวสัตว์เทอญ ข้าพเจ้าขอตั้งสัจจะอธิษฐาน ขออานุภาพแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญแล้วนี้ จงเป็นพลวะปัจจัย เป็นนิสัยตามส่ง ให้ข้าพเจ้าเกิดสติปัญญาญาณ ไวชาญฉลาด ทุกภพทุกชาติ ตลอดชาติอย่างยิ่ง จนถึงความพ้นทุกข์ คือพระนิพพานเทอญ สาธุ สาธุ สาธุ
การสวดมนต์และแผ่เมตตาก่อนนอน ถือว่าเป็นการสร้างบุญกุศลอย่างหนึ่ง เพราะเป็นการเปล่งคำศักดิ์สิทธิ์ ถวายแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งส่งผลให้ผู้ที่สวดมนต์ก่อนนอนมีความสุข ทำให้ร่างกายหลั่งสารความสุข ช่วยให้รู้สึกสดชื่นและกระปรี้กระเปร่า อีกทั้งยังช่วยปัดเป่าภยันตรายต่างๆ ทำให้เป็นผู้มีสมาธิ มีสติปัญญาดี เป็นที่รักของเหล่าเทวดา ที่สำคัญยังช่วยทำให้หลับง่าย และตื่นมาพร้อมกับความสดใสครับ ท้ายนี้หากชอบคลิปของเรา ฝากทุกท่านกดไลค์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ